เรียนคณะครู และน้องๆเยาวชนจาก สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ แล้วก็ทางผู้จัดรายการ Miracle of Life นะคะ ก็ดิฉันเองมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง แล้วก่อนอื่นต้องบอกว่าขอต้อนรับน้องๆ แล้วก็รายการ Miracle of Life ที่มาในวันนี้นะคะ มาเยี่ยมที่ทำเนียบรัฐบาล แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับของขวัญที่น้องๆร่วมกันทำสิ่งนี้มีค่ามากนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นน้ำใจ แล้วก็เป็นกำลังใจในการที่เราจะเชื่อมสายใยสัมพันธ์กันว่าเรายังคิดถึงกันนะคะ ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาพบกับน้องๆในวันนี้นะคะ ก็ถือว่า เอ่อที่เป็นผู้ที่ได้รับการคัดเลือกใช่ไหมคะ จาก สาม โรงเรียนในจังหวัดชายแดนภาคใต้มาทัศนทัศนศึกษาถึง สี่ วัน แล้วก็รวมถึงการรับทุนการศึกษาคนละ หนึ่งหมื่น บาทจากรายการ Miracle of Life นะคะ ซึ่งก็ถือว่า ราย เอ่อ สิ่งนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ เอ่อ รายการเองและแม้กระทั่งรัฐบาลเองก็ให้ความสำคัญนะคะ กับน้องๆเยาวชน ถือว่าเยาวชนนี้เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติ ถ้าเราได้มีโอกาสได้เรียนรู้ที่ทั้งแม้ว่าในห้องเรียนเอง หรือกิจกรรมนอกห้องเรียนนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ เอ่อ อยากเห็นเยาวชนของเราได้มีโอกาสได้เรียนรู้ทัศนศึกษาต่างๆ ก็ประสบการณ์ในชีวิต เอ่อ รัฐบาลเองก็ให้การสนับสนุน อยากเห็นเยาวชนนะคะ ในการที่จะเริ่มพัฒนาตั้งแต่จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่แค่น้องเยาวชน เราอยากเห็นตั้งแต่เริ่มของเด็กที่อยู่ในครรภ์มารดานะคะ ที่ได้มีการโอกาสในการพัฒนาการ เพราะที่สำคัญการพัฒนาการยิ่งทำให้น้องเยาวชนนั้นได้เรียนรู้มากเท่าไหร่ ก็จะทำให้เป็นผู้ใหญ่ในอนาคตที่สุดท้ายแล้วก็คงต้องเป็นความหวังของประเทศชาติที่จะมาช่วยกันในการพัฒนาประเทศของเราให้เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางรายการ Miracle of Life นะคะ ที่มีโอกาสมอบโอกาสอันดี โครงการอันดีๆนี้ที่ให้น้องเยาวชนได้มีโอกาสขึ้นมาที่กรุงเทพ นอกจากจะได้มีความสุขได้มาพักผ่อนมาเที่ยวแล้วก็ยังได้เรียนรู้สิ่งต่างๆประสบการณ์ต่างๆ แล้วได้กลับไปเล่านะคะ ก็อยากให้ใช้โอกาสนี้ในการศึกษา แล้วก็นำไปเล่าให้กับเพื่อนๆ หรือครอบครัวหรือทุกคนที่อยู่ในสามจังหวัดชายแดนด้วย แล้วก็ได้เห็นความรู้สึกที่เราเองนะคะ แม้ว่าทุกคนอาจจะไม่มีเวลาไป ในสามจังหวัด แต่ก็มีความห่วงใยแล้วก็ความระลึกถึงนะคะที่น้องๆได้มีโอกาสมาก็อยากให้ไปเล่าถึงความรู้สึกตรงนี้ด้วยว่าประสบการณ์เป็นอย่างไรนะคะแล้วก็จริงแล้วกิจกรรมนี้ก็ถือว่านับเป็นพระกรุณาคุณของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีที่ทรงพระพระดำริในการจัดตั้งมูลนิธินี้ขึ้นนะคะก็โดยเฉพาะมูลนิธินี้ให้การสนับสนุนแล้วก็พัฒนาทักษะของเยาวชนรวมถึงประชาชนทั่วไปให้มีศักยภาพแล้วก็สามารถที่จะดำรงชีวิตในการพัฒนาตนเองได้ ก็ถือว่าเราเองทุกคนนั้นได้มีโอกาสได้รับพระบารมีของพระองค์ท่านนะคะแล้วก็ ส่วนฉันเองก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทางภาคใต้แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสไปบ่อยครั้งก็ได้เห็นนะคะแล้วก็ได้รับฟังปัญหาต่างๆแม้ว่าจะมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นก็ได้ติดตามนะคะแล้วก็รวมถึงการติดตาม การแก้ปัญหาของเจ้าหน้าที่ซึ่งสิ่งที่รัฐบาลพยายามที่จะ เน้นกลับไปก็คือการที่ทำอย่างไรให้ คนที่อยู่ในสามจังหวัด นั้นมีความปลอดภัยนะคะการดำรงชีวิต อย่างมีความสุขคุณภาพชีวิตที่ดีการพัฒนาเรื่องของการศึกษา หรือสร้างอาชีพอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลพยายามที่จะลงไปทำงานมากขึ้นซึ่งวันนี้เราก็ได้ตั้งคณะกรรมการในการขับเคลื่อนแล้วก็จะรวมพลังของทุกกระทรวงลงไปร่วมกันในการพัฒนาให้น้องๆนะคะแล้วก็กิจกรรมต่างๆไม่ทราบว่าใครได้ได้ร่วมหรือยังมีกิจกรรมในโดยเฉพาะเด็กผู้ชายก็มีแข่งขันฟุตบอลต่างๆกิจกรรมต่างๆเพื่อให้ น้องได้มีความสุขในคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็ยืนยันค่ะรัฐบาลจะร่วมกันในการพัฒนาคุณภาพชีวิตแล้วก็ดูแลความปลอดภัยของทุกคนในจังหวัดนะคะก็พยายามที่จะทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดนี้ก็ขอฝากตรงนี้กลับไปให้น้องๆได้มีโอกาสได้ สื่อสารความตั้งใจของทุกคนที่จะร่วมกันในการที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาในพื้นที่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามความร่วมมือต่างๆก็คงจะต้องได้รับความร่วมมือจากภาคประชาชนแล้วก็เยาวชนในพื้นที่เรื่องต่างๆเหล่านี้ด้วยก็ขอให้น้องๆช่วยกันนะคะในการที่จะแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะได้มาร่วมกันในการติดตามแก้ไขปัญหาให้เร็วขึ้นแล้วก็โดยเฉพาะปัญหาวันนี้ที่เป็นปัญหาวาระแห่งชาติอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของยาเสพติด นะคะ รัฐบาลก็ไม่อยากเห็นยาเสพติดนี้โดยเฉพาะเกิดขึ้นกับเยาวชนนะคะก็ในโดยเฉพาะสถานศึกษาต่างๆก็เราก็ได้มีการขอความร่วมมือจากสถานศึกษาเพื่อให้ช่วยกันดูให้น้องๆเยาวชนนั้นสามารถที่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็หลีกเลี่ยงเรื่องของยาเสพติดต่างๆหรือการเสพยาเสพติดที่จะไม่เป็นประโยชน์กับเยาวชนเลยนี่ก็เราก็มาร่วมกันในการที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะก็หวังว่างานต่างๆนี้เป็นสิ่งที่เราจะร่วมกันทำอย่างจริงจัง แต่ที่สำคัญสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือเป็นผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่ทำนั้นก็อยากจะเห็นอนาคตของน้องๆเยาวชนทุกคนนั้นมีความสุขแล้วก็มีอนาคตที่ดี รวมถึงทางรายการก็ต้องขอขอบคุณทางรายการเป็นอย่างมากแล้วก็ดิฉันเองก็ชื่นชมว่า รายการนี้ก็เป็นเสมือนหนึ่งในส่วนของการ รายการที่จะทำให้น้องนั้นได้มีโอกาสนะคะได้เข้ามาศึกษาแล้วก็เข้ามา เรียนรู้ต่างๆก็ขอให้น้องๆนะคะ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วก็มีความสุขแล้วก็อย่าลืมที่จะบอกว่าวันนี้เราเองทุกคนนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนแล้วก็รวมถึง ประชาชนทุกคนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยค่ะ
ครับต้อง ขอขอบพระคุณนะครับท่าน